สองกลุ่มนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินค่ะพรุ่งนี้มีการจ่ายเงินอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับพี่น้องประชาชนที่รอการจ่ายเงินหมื่นเป็นเงินสดในกลุ่มเปราะบางค่ะคนที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดใครบ้างจะได้รับสิทธิ์หลังจากนี้นะคะในส่วนของใครที่ไม่ยืนยันตัวตนตามวันเวลาดังกล่าวถือว่าชวดสิทธิ์แล้วก็รับเงินหมื่นภายในปี 2567 ค่ะและอีกหนึ่งกลุ่มนะคะยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาอีกครั้งหนึ่งในส่วนของพี่น้องเกษตรกรชาวนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหรือว่าอีสานใต้ในส่วนของการจ่ายเงินนะคะไร่ละ 1,000 บาทจะมีการจ่ายในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 นี้ด้วยเช่นกันอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมาก็มีการตัดสิทธิ์ในส่วนของการรับเงิน 10,000 บาทแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดในกลุ่มคนพิการแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วนะคะล่าสุดค่ะวันพรุ่งนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยสำหรับผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบการจ่ายโอนซ้ำครั้งที่ 3 ตรงกับวันที่ 19 ธันวาคมและมีการต่ออายุบัตรแล้วก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเรียบร้อยแล้วแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดรอบสุดท้ายก่อนปีใหม่ค่ะอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดในส่วนของการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดให้กับพี่น้องประชาชนรอบสุดท้ายสำหรับกลุ่มเปราะบางอยู่ในส่วนของกลุ่มผู้พิการแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับเงินหมื่นเป็นเงินสดในส่วนของเฟสแรกแล้วก็มีการโอนซ้ำรอบสุดท้ายตรงกับวันที่ 19 ธันวาคม 2567 ค่ะพรุ่งนี้ 3 ธนาคารกรมบัญชีกลางโอนเงินผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทและเข้าบัญชีสำเร็จแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นธนาคารธกส.ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินรวมไปถึงธนาคารอื่นๆนะคะที่พี่น้องประชาชนได้มีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนไว้แล้วส่วนพี่น้องประชาชนที่จะได้รับสิทธิ์ค่ะก็คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินแล้วก็มีการดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็ผู้พิการขึ้นทะเบียนผู้พิการแล้วก็ต่ออายุบัตรผู้พิการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเงินถูกโอนตรงในวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชม 10,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกรมบัญชีกลางโอนเงินผ่าน2ช่องทางได้แก่โอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนบัญชีธนาคารที่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแจ้งความประสงค์ไว้ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมและก็ช่องทางในการรับเงินเบี้ยผู้พิการแล้วก็บัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนค่ะเอาละค่ะยินดีกับพี่น้องประชาชนนะคะที่ได้รับเงิน 10,000 บาทก่อนปีใหม่สำหรับกลุ่มเปราะบางรอบโอนซ้ำครั้งที่ 3 19 ธันวาคม 2567 ค่ะและวันพรุ่งนี้ด้วยเช่นกันพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยสำหรับรอบที่ 4 ในการจ่ายเงินโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทค่ะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหรือว่าอีสานใต้ในวันที่ 19 ธันวาคมอีสานตอนล่างนะคะก็จะมีจังหวัดชัยภูมิจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดยโสธรจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์จังหวัดอำนาจเจริญและก็จังหวัดอุบลราชธานีรวมชมนี่คืออีสานใต้ทั้งหมดนะคะพรุ่งนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินนั้นต้องนำเรียนให้ทราบก่อนว่าทะเบียนเกษตรกรมีความสำคัญมากๆบัญชีธนาคารเช็คให้ถูกต้องตรงกันกับทะเบียนเกษตรกรเพื่อยืนยันตัวตนในการโอนเงินจากทางธนาคารธกส.และที่สำคัญค่ะตรวจสอบความเป็นเกษตรกรให้เรียบร้อยบางคนตกหล่นไปแล้วนะคะคุณผู้ชมเรื่องนี้สำคัญมากๆแน่นอนค่ะ19 ธันวาคมมีการโอนแน่นอนในส่วนของตั้งแต่ตี 1ของวันที่ 19 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไปที่จังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์ยโสธรศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญอุบลราชธานีค่ะข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากสำหรับ2กลุ่มนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ